อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับผมอีกแล้วเนาะโอเค วันนี้เราจะมาอัปเดต patch กันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ เกม Blue Archive เข้าเกมไม่ได้เนาะ เหตุผลเพราะว่ามีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ฉุกเฉินนะครับของวันนี้เนาะ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งปิดไปสักช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆป่ะณเวลาอัดตอนนี้ผมอัดอยู่ที่บ่ายสามเนาะโอเค เรามาดู patch note กันดีกว่านะ อัปเดตประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะปี 2021 เนาะ โอเคสำหรับรายละเอียดการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก็จะปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 2เนาะแล้วก็มีของรางวัลชดเชยเพชรฟ้า 480 เพชรด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมีการปรับตอนนี้มีการปิดปรับปรุงฉุกเฉินอยู่เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะได้เพชรฟ้าเพิ่มนะครับโอเคสำหรับตัวละคร ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ตู้ของ ชิโรโกะกับโฮชิโนะก็ออกไปเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ pick up ตัวใหม่นะครับตัวปกติไม่ limited เนาะ ชื่อว่ามาชิโร่นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มล็อบบี้ความทรงจำของมาชิโร่นะเปิดเนื้อเรื่องสายใยมาชิโร่ แล้วก็เจอถ้าเปิดได้ไม่เชิงเปิดได้ดิก็คือเราสามารถเจอมาชิโร่ได้ใน คาเฟ่นะครับแล้วก็ เจอมาชิโร่ได้ในคลาสเนาะแล้วก็มีเอลิกมาของ มาชิโร่นะครับในร้านค้าเอลเลฟนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงพูดของมาชิโร่ตอนเข้าเกมนะครับก็สำหรับ มาชิโร่นะครับ โอเคสำหรับ มาชิโร่นะครับมาชิโร่จะเป็นคลาส special เนาะ แล้วก็เป็น attacker นะครับอยู่ เนี่ยเอ้ยจะบอกไงการโจมตีดีกว่าการโจมตี เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมงงตัวเอง โอเค เหมือนมาชิโร่ เป็นตัว special อะแหละใช่ปะ แหละจะมีการโจมตีเป็น ระเบิดนะครับก็คือสีแดง แล้วก็ป้องกันเป็นเกราะหนักเนาะ อันนี้คือ special นี่คือเป็นตัวที่ไม่ได้ลงใช่ปะล่ะถ้าสมมุติว่าลงสนามก็คือจะเป็นตัวของ striker เนาะ special ก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ลงสนามเนาะ ปืนที่ใช้จะเป็น sniper นะครับสำหรับโรงเรียนก็คือ ในส่วนของอันนี้จะเป็น Trinity ใช่มันคือ Trinity เนาะ โอเค สำหรับมาชิโร่นะครับจะสู้ในเมืองจะเฉยๆเนาะแต่ว่าจะชอบสู้แบบ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนป่าอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไม่ชอบสู้ในบ้านนะครับไม่ชอบสู้ในตึกอะไรประมาณนี้ โอเคก็ สำหรับ skill ของ มาชิโร่นะครับ skill EX ก็คือสร้าง damage เนาะให้กับเป้าหมาย1ตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50% เนาะที่จะ สร้าง damage เพิ่มเติม อีก 623% เนาะก็เหมือนกับเป็นการสุ่มลูกเต๋าป่ะ ถ้าอัพถึงขั้นที่ 5 นะครับ จะมีโอกาสถึง 75% เลยนะ ก็ ผมว่าน่าจะเป็นตัว sup น่าจะเป็นตัวแบบ damage แบบ ที่ดีนะ เป็นการโจมตีแบบระเบิดด้วยนะเพราะงั้นเอาไปเจาะพวกบอสที่เป็นหลอดแดงน่าจะโอเคนะครับ สำหรับ Normal Skill นะครับNormal Skill ก็คือทุกๆ 20 วินะครับ เธอจะสร้าง 150% ของ damage นะครับให้กับ ศัตรูบริเวณแบบ รอบๆ round shape นี่ก็คือวงกลมใช่ไหมมันจะเป็นวงกลมเนาะ ประมาณนั้นนะ โอเค Passive Skill นะครับก็คือจะเพิ่ม Critical Rate ให้กับตัวเองนะครับ 14% ในเลเวลแรกเนาะแล้วก็ Sub Skill ก็คือจะ เพิ่ม เขาเรียกอะไรเป็น ความแม่นยำของตัวตัวเองป่ะ ACC เนี่ยน่าจะเป็นความแม่นยำเนาะ คิดว่างั้นนะ โอเค ก็ถือว่าผมว่าเป็นตัว damage ที่อยู่ฝั่ง special ที่ดีนะเหมือนนางจะไม่ได้ลงไปต่อสู้ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับ ตัวละครก็จะประมาณนี้นะตัวละครจิบิ ถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักนะน่ารักดีนะ ถ้าถามว่าควรเปิดไหมผมบอกตรงๆไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆผมว่าถ้าเปิดได้ก็ดีนะ คิดว่าน่าจะได้ใช้อยู่ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ผมว่าปล่อยก็ได้เนาะ คือผมอะไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกมนี้มากเท่าไหร่เนาะเพราะงั้น นั่นแหละ ผมว่าถ้าเปิดได้ ก็ถือว่าผมว่าใช้ได้นะเป็นตัวละครที่ใช้ได้เลย จริงๆอ่ะจริงๆผมคิดว่าค่อนข้างวัดดวงนิดนึงนะถ้าจะทำ damage จากตัวเธอให้ได้มากๆผมว่าค่อนข้างวัดดวงนะครับ แล้วก็คอร์สค่อนข้างน้อยด้วยนะคอร์ส3อ่ะ ค่อนข้างน้อยนะ เอาไว้แบบรัว skill ใส่บอสอะไรอย่างงี้แบบเอาไว้แบบบน skill น้องได้นะ ผมก็อธิบายไม่เก่งเหมือนกัน โอเค อันนี้คือสำหรับมาชิโร่เนาะ ผมว่ามีก็ดีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะคิดว่างั้นนะ โอเค ต่อมานะครับรายละเอียดเรื่อง เรทบอสเนาะ เรทบอสนะครับจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเราเคลียร์ด่าน normal 4-1 แล้วนะครับ สำหรับ ระยะเวลา reset ตั๋วบอสก็คือเราสามารถเข้าได้3ครั้งใน1วันเนาะ ระยะ ส่วนเวลา reset นะครับก็จะเป็นเวลา 02:00 นของไทยในทุกๆวันเนาะ คือเมื่อเข้าท้าทาย เรทบอสนะครับ ตั๋ว1ใบจะอยู่ได้1ชั่วโมงเนาะในกรณีที่ต่อสู้แพ้สามารถเข้าไปต่อสู้ได้ อีกครั้งนะครับโดยแตะที่ปุ่มเข้าอีกครั้งเนาะ ปุ่มเข้าอีกครั้งจะคงอยู่ถึงเวลากำหนดและหากเข้าท้าทายบอสในช่วงเวลาดังกล่าวจะไม่ต้องใช้ตั๋วเรทบอสเพิ่มก็คือ เราน่าจะเข้าท้าทายได้กี่ครั้งก็ได้เนาะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะเข้าท้าทายได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ ในช่วงระยะเวลา1ชั่วโมงที่เราเปิดตั๋วอยู่นะ เขาบอกว่าหากพบปัญหาการเชื่อมต่อหรืออื่นๆที่ทำให้เกมปิดตัวลงขณะต่อสู้สามารถเข้าต่อสู้ได้อีกครั้งในระยะเวลาที่กำหนด ก็คือถ้าสมมติว่าเด้งก็คือภายใน1ชั่วโมงนั้นอ่ะก็ยังสามารถเข้าได้อยู่เนาะ หากเลยระยะเวลาที่กำหนดจะไม่สามารถใช้ปุ่มเข้าอีกครั้งได้และจะคำนวณคะแนนที่ได้รับจากค่า HP ที่เหลืออยู่และจะไม่สามารถรับรางวัลเคลียร์ได้อันนี้ไม่เก็ต ผมต้องลองไปตีดูก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ระดับความยากจะมีอยู่4ระดับมี normal hard very hard แล้วก็ hardcore เนาะ คิดว่าถ้าตีระดับยากขึ้นก็น่าจะได้แต้มเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ระยะเวลาการเปิดเรทบอสนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่22พฤศจิกายนนะครับ หลัง เวลา สามทุ่ม59นะครับก็คือประมาณ4ทุ่มนั่นแหละ โอเค ระยะเวลาสรุปอันดับก็คือจะสิ้นสุดเวลา 23จะสิ้นสุดวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับเวลา 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ในระยะเวลาสรุปอันดับระบบจะทำการลบผู้เล่นที่ทำการโกงและจัดอันดับใครโกงก็คือ จะโดน นั่นแหละก็คือจะไม่เอามาจัดอันดับประมาณนั้น รางวัลอันดับเนาะทุกอันดับจะได้รับรางวัลเหมือนกันหมดจะได้รับเหรียญเรทบอสทั้งหมด325เหรียญแล้วก็เพชรฟ้าทั้งหมด600นะครับ ของรางวัลจะสามารถรับได้หลังจากสิ้นสุด เวลาสรุปอันดับเนาะ ก็คือสามารถรับได้ ถึงวันที่29พฤศจิกายนนะครับเวลา 10 โมงนะครับก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แปลว่าการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครั้งใหม่จะเริ่มต้นวันที่29พฤศจิกายนเนาะเพราะงั้น patch ใหม่ น่าจะมาวันที่29แล้วก็ตู้น้องมาชิโร่คิดว่าน่าจะอยู่ถึงวันที่29เหมือนกันนะ สำหรับรางวัลการเคลียร์นะครับรางวัลการเคลียร์ raid บอสจะได้ตามระดับความยากของบอส เมื่อเคลียร์บอสในระดับใดได้จะสามารถใช้ฟังก์ชันเคลียร์ทันทีได้อ๋อก็คือเราสามารถ กด ข้ามบอสได้ด้วย เฮ้ย อันนี้ดีนะ สำหรับ normal นะถ้าเคลียร์ได้จะได้เหรียญ raid บอส40นะ hard จะได้60 very hard จะได้80แล้วก็ hardcore จะได้100นะครับ สำหรับรายละเอียดเรื่องรางวัลแต้มสะสมนะเมื่อสิ้นสุดการต่อสู้จะทำการคำนวณนะแต้มสะสมจากระดับความยากระยะเวลาที่คงเหลือและ HP ของที่เหลือของบอสเนาะ ยิ่งกำจัดบอสได้รวดเร็วเท่าไหร่ก็สามารถรับแต้มสะสมได้เพิ่มขึ้นก็คือการคิดแต้มก็คือเหมือนกับเอาความยากเนาะ คูณเวลาที่เหลือป่ะ แล้วก็ ทำอะไรสักอย่างกับ HP ถ้าสมมติบอสตายก็คงจะคิด ไม่รู้เหมือนกัน โอเครางวัลที่สะสมรางวัลแต้มสะสมที่จะได้รับจะคำนวณจากแต้มสะสมทั้งหมดที่ได้รับตลอดช่วงเวลาซีซั่น อ๋อ ตัวอย่างหากมีแต้มสะสม 750,000 แต้มจะได้รับรางวัล แต้มอันดับสะสม ระดับ 250,000 ระดับ 500,000 ระดับ 750,000 ทั้งหมด อ๋อคือเราเก็บแต้มเพื่อรับของประมาณนั้น ก็คือยิ่งเราก็เก็บสะสมแต้มไปเพื่อรับของขั้นถัดไปขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แต้มอันดับที่ได้รับหลังจากสิ้นสุดซีซั่นเรทบอสจะไม่ถูกนำมาคำนวณเป็นแต้มสะสม ก็คือการจะเก็บของรางวัลเนี่ยเราจะต้องเก็บจากแต้มระหว่างตีบอสเท่านั้นก็คือแต้มที่บวกมาหลังจากจบเรทบอสแล้วจะไม่นับ ประมาณนั้น ระยะเวลารับของรางวัลก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายนหรือวันนี้นะครับ จนถึง 29 นะ เพราะงั้น เรทบอสจะจบซีซั่นวันที่ 29 นะครับ โอเคสำหรับรางวัลก็คือรางวัลก็จะมีถึง 50 ล้านเลยเนาะ รายละเอียดรางวัลก็ตามนี้นะครับปุ๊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 บ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่าอะไรมันดีบ้างนะแต่คิดว่าถ้าได้เอลิกซ์มากับเพชรเนี่ยน่าจะดีนะ <laughs> โอเค อันนี้ไปดูรางวัลกันเอาเองนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ patch note ไว้ใต้ description แล้วกัน หรือว่าสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Blue Archive เลยนะ โอเค สำหรับ ข้อที่ 9 นะครับ การจำลองการต่อสู้นะครับ ในการจำลองการต่อสู้สามารถท้าทายบอสได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่เมื่อท้าทายบอสในการต่อสู้จำลองจะไม่ได้รับรางวัลใดๆ ก็เหมือนปินคอนเนาะ10 การจัดทีมสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ 4 ทีม เมื่อท้าทายบอสล้มเหลว ทีมดังกล่าวจะไม่สามารถสู้กับบอสได้ อ๋อ คือถ้าทีมนั้นแตกก็คือไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วเนาะ แต่จะจัดได้ 4 ทีมนะครับ แล้วถ้าไม่แตกล่ะ โอเคสำหรับร้านค้าเรทบอสก็สามารถไปดูได้ในเกมนะครับ โอเค ก็จะมีบอกว่าเมื่อสิ้นสุดซีซั่นเรทบอสเหรียญเรทบอสที่มีจะไม่ถูกรีเซ็ตก็คือสามารถเก็บดองไว้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อสิ้นสุดซีซั่นเรทบอสจำนวนครั้งที่ซื้อไอเทมและรายการที่ซื้อไอเทมจะถูกรีเซ็ตทั้งหมด ก็คือ1ซีซั่นเนี่ยจะพอเรทบอสรีของพวกนี้ก็จะรีด้วยนะ ข้อมูลไอเทมก็ประมาณนี้เนาะ ก็สามารถดูได้ในเกมนะครับ การเปิดรับนักเรียนสามารถตรวจสอบข้อมูลอัตราเพิ่มเรทตู้มาชิโร่อารุและในเกม อารุในเกมได้โดยที่แตะที่เปิดรับโอเค อันนี้คือนั่นแหละไปสามารถดูเรทได้เนาะ ตู้ระยะเวลาเพิ่มเรทของมาชิโร่16ถึง29นะครับ จริงด้วยตู้มาชิโร่จะออกวันที่19เนาะ แล้วก็ตู้อารุเหมือนกันนะครับตู้อารุก็จะออกวันที่29เหมือนกันเนาะ ตู้เพิ่มเรทโฮชิโนะกับชิโรโกะนะครับ สิ้นสุดลงแล้วเนาะ ตู้ปกติเพิ่มตัวละครมาชิโร่เข้าไปนะครับ มีโอกาสเปิดมาชิโร่ได้ในตู้ปกติเนาะ สำหรับการันตี3ดาวนะครับการันตี3ดาวจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ โอเคแล้วก็มาชิโร่จะไม่ได้อยู่ในตู้การันตี3ดาวด้วยนะ เอ้ยถือว่าดี ผมว่าทำ patch แบบนี้มาดีนะโอเคแล้วก็สำหรับแต้มเปิดรับนะครับแต้มเปิดรับจะรีเซ็ตวันที่29เนาะ รายละเอียดแต้มเปิดรับของตู้ชิโรโกะกับโฮชิโนะจะ reset วันนี้เนาะแต่ว่าของตู้มาชิโร่จะ reset วันที่ 29 นะ รายละเอียดการ reset ก็คือแต้ม ที่มีอยู่จะเปลี่ยนเป็นไอเทม keystone ทุกๆ 1 แต้มจะได้1 keystone แต้มเปิดรับจะถูก reset กลับมาเป็น0สามารถรับเศษ keystone ได้ทางจดหมายนะครับ โอเค keystone นี่เหมือนไอเทม craft ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เพิ่มเนื้อเรื่องหลักนะครับเนื้อเรื่องบทที่2เนาะ ก็ผ่านด่านก็น่าจะได้เนื้อเรื่องเพิ่มอะไรประมาณนั้นเนาะ เมื่อเคลียร์เนื้อเรื่องทั้งหมดจะได้เพชรฟ้าทั้งหมด80ได้800ชิ้นนะก็เยอะอยู่นะ แก้ไขบั๊กนะครับแก้ไขบั๊ก แก้ไขจำนวนสูตรการสร้างที่ใช้สำหรับอุปกรณ์ tier 1ไป tier 2ที่แสดงผิดพลาดนะครับ จำนวนสูตรสร้างที่ได้รับจะถูกปรับเป็น15ชิ้นก่อนหน้านี้มัน10ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดแก้ไขวัตถุดิบการพัฒนา skill ของโนโนมิแล้วก็ อิซุมิเนาะแสดงผิดพลาด อิซุมิเปลี่ยนจากตำรา skill อาบิดอสเป็นตำรา skill เกเฮน่านะโนโนมิก็จะเปลี่ยนเป็นจากเกเฮน่าเป็นอาบิดอสเนาะ ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ วันที่ 16 จะคงการแสดงผลเช่นเดิม แก้ไขเอฟเฟกต์ของโนโนมิ ถูกใช้ไม่จำกัดเมื่อกดปุ่มแลก อะไรเอลเลฟเหรอ เพื่อแลกโนโนมิ2ดาวตามจำนวนครั้งที่กดแลกคืออะไร แก้ไขให้ เอลเลฟ40 ชิ้นเมื่อ แลกเสร็จ เมื่อแลกโนโนมิ2ดาวอ๋อแก้ไขคำแปลในหน้าตั้งค่าบัญชีวันเกิดและวันที่ ระลึก เพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับการถอนบัญชีเพื่อให้สามารถตรวจสอบกำหนดระยะเวลาถอนบัญชีได้แก้ไข วันสิ้นสุดของเวลาตู้การันตี3ดาวเป็นวันที่14 ธันวา แก้ไขบทแปลบางส่วนนะครับหมายเหตุนะครับ รายละเอียดที่ระบุข้างต้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้โปรดติดตามอัปเดตใน community ทางการนะครับ ของรางวัลชดเชยสามารถรับได้ในจดหมายจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มนะครับของเวลาไทยนะระยะเวลาของจดหมายจะมีอยู่ทั้งหมด 7 วันนะครับ โอเค patch Blue Archive ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่ 16 พฤศจิกายนผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะเข้าได้ตอนไหนนะครับแต่ว่าก็ รอนะ <laughs> รอกันไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ patch Blue Archive เป็น patch ที่ยาวมากนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย